ETACHA Porter S เปิดตัวสีใหม่สดใสอย่างมีรสนิยม match look ได้สนุกกว่าเดิม เพิ่มเติมผ้าใบหนาถึง 0.9 มิลลิเมตรเลยค่ะ ตอนนี้กระเป๋ารุ่น ETACHA Porter S อัปเดตสีสุด Colorful ให้คุณได้เลือกแบบหนำใจ ทั้งหมด 11 เฉดสี ตอบโจทย์การแต่งตัวที่ดูโดดเด่นดึงดูดทุกสายตา เริ่มที่สีน้องใหม่ Pink&Black Chocolate&Black ตามด้วย Black White Black and White White and Black Blue and White Blue and Black Yellow and Black Green and Black และ Red and Black แต่ละสีนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มความจัดจ้านมาให้แบบถึงใจ การันตีความมีคุณภาพพรีเมียมของ Material กระเป๋าทำจาก Material ผ้าใบทาโพลีนที่สั่งผลิตเฉพาะแบรนด์ ETACHA สายสะพายเป็นวัสดุเดียวกับ safety belt ไม่เจ็บไหล่ในระหว่างการใช้งาน มี magic tape เปิดปิดกระเป๋าและใช้ซิปกันน้ำอย่างดีช่วย protect ของสำคัญในกระเป๋าให้คุณ ขนาดกระเป๋า ความยาว 7.5 นิ้ว ความสูง 6 นิ้ว ความหนาตัวกระเป๋า 2 นิ้ว ความกว้างของสายอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่ง สายสามารถปรับความยาวได้ถึง 46 นิ้ว ในส่วนการใช้งานกระเป๋า มีช่องด้านหน้าเป็นช่องซิปกันน้ำ มีขนาดกำลังดีที่สามารถใส่ของสำคัญชิ้นเล็กได้ และกระเป๋าช่องใหญ่ด้านในมี opening กว้าง สามารถใส่กระเป๋าตังค์สั้น แว่นตา โทรศัพท์มือถือได้สบายมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เลือกสีที่ชอบกันได้หรือยังเอ่ย อยากจะบอกว่ารุ่นเนี้ยยืนหนึ่งเรื่องความ streetwear สายแฟร์ต้องมีไว้ครอบครองเลยนะคะ เพราะว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายค่ะ บอกเลยว่าใบเดียวจบเอาอยู่ทุก activity แน่นอนค่ะ มาในราคาเพียง 2,290 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถสั่งซื้อสินค้า ETACHA ผ่านช่องทาง Facebook IG Line Shopee หรือเว็บไซต์ และสามารถติดตามชมคอนเทนต์สนุกๆ ผ่านช่องทาง YouTube ETACHA ได้เลยค่ะ